สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว ผู้เฒ่ามักม่วน สายมู มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ สิ่งดีๆที่จะแนะนำก่อนปีใหม่เนี่ยควรทำอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ควรทำก่อนปีใหม่ค่ะหนึ่งไหว้เจ้าที่บ้าน ไหว้แม่พระธรณี ควรทำในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ ธันวานี้นะคะ สอง ใครที่ลืมแก้บน หรือขอขมากรรม ให้รีบทำค่ะ ขอขมากรรมนะคะ สาม ไปถวายสังฆทานหนึ่งชุดค่ะ เน้น เน้นสิ่งที่จะมาถวายก็คือพวกทำความสะอาดนะคะ น้ำยาล้างจาน สบู่ น้ำยาซักผ้านะคะ แล้วก็ไม้กวาด แล้วก็เครื่องครัวทั้งหลายค่ะ เครื่องที่อยู่ในครัวค่ะนะคะ ข้อสี่ ถ้ามีเวลา ให้นั่งสมาธิก่อนนอนสักวันละห้านาทีขึ้นไปนะคะ หก หก ไปไหว้ศาลหลักเมืองค่ะ ไปไหว้ศาลหลักเมืองเพื่อเป็นสิริมงคลที่เราได้มาพึ่งพาอาศัยใบบุญท่านทำมาหากินอยู่ในเมืองนั้นนะคะ ต่อไปแล้วก็ปล่อยสัตว์ ปล่อยสัตว์อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าปล่อยเต่าก็จะทำให้เราอายุยืน ถ้าปล่อยปลาไหลก็จะทำให้การเงินการงานลื่นไหลโชคลาภหลั่งไหลเข้ามานะคะ การปล่อยสัตว์อ่ะมันก็ดีทุกอย่างทำให้เราไม่มีโรคมีภัยเบียดเบียนทำให้เราอายุยืนนะคะ แล้วก็ทำบุญลงศพนะคะ ฝากไว้ค่ะ ก่อนปีใหม่อย่าลืมนะคะ ผู้เฒ่าสายมูมักม่วน มีสิ่งดีๆมาฝากแล้วค่ะ ปฏิบัติไปนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลของเราในปีหน้า ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ